ร้อยมาลาย จำปา เจ้าเป็นเทพธิดา
ถ้าจะ
นึกภาพออกไม่ออกว่ะที่จริงน่าให้ไบร์ทเพลงเนี้ย นึกภาพไม่ออกว่ะพี่
เ
สวย เจ้า เธอเป่าถนอมอ้อมอวน
ไม่เพิ่ง ถ่ายรูปไม่รู้ ไม่เชื่อในนะโซเชียล
ข้าว
เอามา
ลง
มา หนึ่งสอง มันแตก ทำหน้าทำหน้าที่หล่อที่สุดเร็วๆ
คำว่าไม่ได้
หนึ่ง สอง
พี่ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเคไม่เค ต้องได้ไม่มีคำว่าไม่ได้
ก็จะโซมขนาดนี้
ห้ามลบ โกรธถ้าลบโกรธ
คนเมาเยอะ
ในโทรศัพท์ไว้ไม่
อย่างนี้แน่เลย